ครับสวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน พื้นใหญ่นะครับโฉนดคุดแดงอยู่ในตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงนี้นะครับ 86 ไร่นะครับ เป็นแบรนด์ซ่องใบโฉนด เจ้าของค่ายในราคา 180,000นะครับ180,000นะครับไม่ผิดราคาแน่นอน 180,000นะครับใบโฉนดคุดแดงเป็น พื้นที่ การเกษตรนะครับ แต่เจ้าของได้ปล่อยรกร้างทิ้งร้างไว้นะครับ เจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ให้ผมทำการขายนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ศูนย์กลางนะครับ ศูนย์กลางที่ประชุมของ หมู่บ้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงไปเนี่ยออกจากเส้นหลักนะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็จะไปถึงเส้นหลัก ดอนเจดีย์ ด่านช้างนะครับ จากแปลงหน้าแปลงที่ดินนะครับ ใช้คำว่าประมาณ 200 เมตรนะครับเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5เสาไฟฟ้านะครับ ก็ถึงถนนเส้นหลักนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะครับ วัดบ่อสำราญ ลักษณะแบบนี้เลยเนี่ย นี่แปลงที่ดินของเรานะครับในลักษณะแบบนี้ หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างก็อยู่ในเกณฑ์4เสาไฟฟ้า3 2 3 4เสาไฟฟ้านะครับ ทางสาธารณะรอบด้าน สองแถบนะครับ ถนนนะครับ ติดหน้าถนน ดำ ที่ดินลักษณะ 80 ไร่นะครับ 86 ไร่นะครับไร่ละ180,000 บาท หน้าแปลงที่ดินนะครับก็จะมีคลอง ทิ้งน้ำนะครับน้ำฝนนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย ทุนท่านใดสนใจนะครับ จะมาปลูกป่า ทำโคกน้องนา ซื้อเก็บเก็งกำไร ที่อยู่อาศัยนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ จากแปลงที่ดินไปอำเภอดอนเจดีย์นะครับ เพียงแค่ประมาณ 20 กิโลนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ โรงพยาบาลโรงพัก นะครับศูนย์ราชการนะครับ เพียง 20 กิโลนะครับ จากแปลงที่ดินไป ตัวสุพรรณบุรีเพียง 60 กิโลเท่านั้นนะครับ จากเซ็นทรัลเวสเกต ก็จะอยู่ในเกณฑ์ 120 กิโล นะครับ จากเซ็นทรัลเวสเกต 120 กิโล ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะไปเส้น333อู่ทองด่านช้างนะครับ เพียงแค่ 3 กิโลเท่านั้นนะครับ ไม่เกิน 3 กิโลเท่านั้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ ก็จะมีต้นไม้ประดู่ ขึ้นรกร้างเต็มในพื้นที่นะครับ เขาปลูกไว้นะครับ แต่บ้าน มีบ้านอยู่ด้านในหนึ่งหลังนะครับ เขาไม่ได้ขายนะครับ แจ้งให้ทราบนะครับ เข้าไม่ได้ขายบ้านนะครับ ถ้าจะซื้อบ้าน เป็นบ้านสองชั้นนะครับ ก็คุยราคากันเอานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เข้าได้ให้ผมทำการขาย อยู่ในราคา 180,000 บาท พร้อมราคาหักโอนเลยนะครับ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่อยู่ในตำบล ทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี จุดนับ พบเจอนะครับ ก็จับพิกัดมาโรงเรียน วัดบ่อสำราญเลยนะครับ วัดบ่อสำราญตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ส่วนท่านใดสนใจ ที่ดินพื้นใหญ่นะครับ แปลงนี้เลยนะครับร่มรื่นอากาศดี มีเพื่อนบ้าน มีรถวิ่งผ่านอยู่ หน้าแปลงที่ดินนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ ซื้อแบ่ง จัดสรรที่อยู่อาศัยญาติพี่น้อง เป็นใบโฉนดคุดแดง ที่ดินสวยมากเลยนะครับ เนี่ย ตรงข้ามที่ดิน เป็นศูนย์ ของหมู่บ้านนะครับ น่าจะเป็นศูนย์ประชุมนะฮะของตำบล ทะเลบก ตรงข้ามที่ดินนะครับ ก็จะเป็นการทำไร่ทำนา นะครับ มีการทำไร่ทำนาของชาวไร่ชาวนานะครับ ที่ดินของเราก็อยู่ในแปลงนี้เลยนะครับหน้ากว้างสวยมากติดถนนดำลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านท้ายด้านข้างทิศเหนือนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านมาจัดสรรนะครับ ประมาณ ไร่ล่างนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ แปลงนี้อยู่ในชุมชน เดินทางมาสะดวกสบายมากเลย โอเคนะครับ